สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียตั้มจัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียตั้มจะมีรถดีๆ สวยๆ มาเสนอกันนะครับ วันนี้จะเป็นรถ Pajero ปี สองพันสิบแปด นะครับ จด สองพันสิบเก้า เป็นโฉม Elite แล้วนะครับ ตัวพิเศษเลย เดี๋ยววันนี้เฮียตั้มจะพามาดูว่าตัวเนี้ยมันพิเศษกว่าตัวธรรมดายังไง เริ่มต้นจากฝากระโปรงเลยนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์คำว่า Pajero เนี่ยติดให้เลย ตั้งแต่โรงงานขับไกลๆเขาก็รู้กันว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ต่อมานี่สวยๆ เงาๆ เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ กระจังหน้าได้โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆดูใต้นี้ จะมีกล้องมาให้นะ เป็นกล้องมองข้างหน้ารถเวลาเราเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์ไว้เบรกข้างหน้าได้ด้วยนะครับ เขาจะเป็นระบบ safety ให้เรานะครับ ที่สำคัญเซ็นเซอร์กันชนหน้าเนี่ยเขาให้มาถึง หก จุดเลยนะ ไฟนะครับ เราจะได้ไฟแบบ daytime มาให้เลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ สีขาวสวยๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อ ล้อเนี่ยมันจะเป็นขอบ สิบแปด นะ ได้จากโรงงานมาเลย จะเป็นสีดำจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษเท่านั้น ล้อถึงจะเป็นสีดำ ยาง ยางเนี่ยยังใหม่อยู่เลย ยางเนี่ยดูเอานี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ ดอกยางหนาๆแบบนี้ใช้ได้อีกเป็นปีอะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโช้คเนี่ยยังเป็นโช้คตัวเดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไม่มี modify ดัดแปลงหรือเปลี่ยนโช้ค ตัวเนี้ยจากโรงงานแล้วก็เซ็ตมาให้แบบพอดีเป๊ะเลยนะ ขับนุ่ม ตัวนี้โช้คเดิมนะ ไม่มีน้ำมันรั่ว ไม่มีน้ำมันซึมเลย สวยงามตัวนี้ คันนี้เฮียเพิ่มเติมให้นิดนึง คันนี้เฮียเก็บรายละเอียดมาให้แล้ว รถสีดำมันมีรอยนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่ารถสีดำพวกเนี้ยใช้งานไปเนี่ยจะมีรอยขนแมว รอยขูด รอยไม่สวยอะเอาง่ายๆ อันเนี้ยเฮียต้องบอกก่อน คันนี้เฮียเก็บสีมาให้อย่างเดียวนะ อย่างอื่นก็คือเดิมจากโรงงานหมดเลย เราทำสีใหม่เพื่อให้ลูกค้าคนที่ได้ไปใช้เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำสีเพิ่ม หรือออกไปแล้วข้างบ้านไม่ล้อ <laughs> ไม่อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เก็บมาให้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันที่กระจกมองข้างนะครับ ได้ฝาโครเมียมครอบมาด้วย มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ สวยงามมาก ต่อมานี่เรามาดูบันไดข้างนะครับ บันไดอันเนี้ยได้จากโรงงานเลยนะ บันไดเป็นโครเมียมนะครับ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย ขึ้นง่ายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประตู ประตูมือจับเราก็จะได้เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะครับ ตัวที่ปิดเปิดเนี่ยจะเป็นระบบสัมผัสละนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ประตูหลังเหมือนกัน ประตูหลังก็จะเป็นโครเมียมมาให้นะ อ่ะเดี๋ยวเฮียตั้มลองดูข้างบนหลังคาหน่อย ตัวนี้นะ หลังคาไม่มีเสาอากาศให้แล้วนะครับ ตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนเสาอากาศไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเฮียบอกให้อีกทีหนึ่งนะ เสาอากาศไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีทำให้รถไม่สวยงามแล้ว ตัวนี้อ่ะเรามาดูล้อหลังกัน ล้อหลังก็เหมือนเดิมนะครับ ล้อหลังก็เป็นสีดำจากโรงงานเหมือนกัน ชุดเดียวกัน ยางชุดเดียวกันนะ ยางยังใหม่ ดอกยางยังอยู่ เยอะเลย ร่องนี่ลึกๆเลย ใช้ได้อีกนานนะคัสซีเนี่ยดำเมี่ยมเลย ไม่มีสนิมขึ้นเลยแม้แต่จุดเดียวนะ สวยแบบนี้เลย แล้วไม่เคยพ่นกันสนิมมาด้วยคันนี้ รถใช้ได้รักษามาก สวยจริงคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังไฟ รถตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยไฟเบรกเนี่ยจะเป็นยาวมานี่เลยนะเป็นสีแดงยาวมาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยเวลาคนขับตามหลังเนี่ยเห็นไกลๆรู้เลยว่าขับปาเจโร่เพราะไฟเบรกท้ายเขาเนี่ยยาวลงมาเลยเหมือนแบบเป็นหยดน้ำเลยนะที่สำคัญคันนี้เมื่อกี้เฮียตั้มบอกว่าหน้ารถเขามีเซ็นเซอร์ให้หกจุดเนาะมาดูข้างหลังกันว่าเขามีให้กี่จุดเดี๋ยวมาดูกันเซ็นเซอร์หลังเนี่ยเขาให้มาเท่าข้างหน้าเลยหกจุดเหมือนกันนะครับให้มาแบบจุกๆเลยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสิบสองจุดเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังรวมกันแล้วคันนี้พร้อมใช้มากพร้อมกับโลโก้สวยๆเงาๆแบบนี้เลยมิตซูบิชินะรับกับคิ้วเป็นโครเมียมแบบนี้ต่อลงมาเนี่ยกล้องมองหลังก็ติดมาให้แล้วจากโรงงานนะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างหน่อยข้างล่างตัวนี้นะมียางอะไหล่มาให้แล้วยางอะไหล่เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับตัวนี้นะที่สำคัญนะครับท่อตัวนี้เขาทำเป็นบีเนียมมาให้นะครับไม่ใช่เป็นเหล็กธรรมดามีเฉพาะ Pajero Elite ตัวนี้เท่านั้นนะถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นเหล็กธรรมดามาให้นะครับ ด้านฝั่งนี้ล้อก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับสีดำยางชุดเดิมหนาแบบนี้เลยคัสซีมาดูคัสซีฝั่งซ้ายคัสซีก็เหมือนเหมือนกันครับไม่มีเรียกว่าสนิมแม้แต่จุดเดียวแล้วก็ยังไม่เคยพ่นกันสนิมมาเลยรถคันนี้คัสซีนี่บางๆสวยๆแบบนี้นะพร้อมใช้เลยประตูหลังเหมือนกันครับเป็นโครเมียมข้างหน้าก็เป็นโครเมียมเหมือนกันอันนี้มาจากโรงงานนะแล้วก็เหมือนเดิมเลยเหยียบนี่ แข็งแรงมากนะบันไดข้างจากโรงงานเนี่ยจะแข็งแรงมากเลยที่สำคัญเมื่อกี้ลืมบอกคันนี้มันเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะเมื่อกี้เราไปดูสองจุดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูจุดที่สามว่ากล้องอยู่ตรงไหนนะครับกล้องเนี่ยอีกอันนึงอีกจุดหนึ่งนะครับทั้งหมดกล้องจะมีสี่ตัวกล้องตัวที่สามก็จะอยู่ตรงใต้กระจกมองหลังตรงนี้เลยนะครับเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้โช้คข้างหน้าฝั่งซ้าย ก็ยังเป็นโช้คเดิมนะครับจากโรงงานไม่เคยมีน้ำมันรั่วซึมหรือว่ากระบอกสูบแตกเลยนะครับไม่เคยอัดมาใหม่เมื่อกี้ที่เฮียตั้มบอกว่ารถคันนี้เสาอากาศไม่มีแล้วบนหลังคามันอยู่ไหนเดี๋ยวตามมานี่เดี๋ยวเฮียตั้มบอกให้พี่พี่เห็นเส้นแถวนี้ไหมครับเส้นสีส้มๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นตรงนี้หลังกระจกตรงนี้ครับเขาฝังมาพร้อมกับวาไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วเขาอยู่ในกระจกแล้วครับเสาอากาศอยู่ในนี้แล้วถือว่าเทคโนโลยีเขาเยี่ยมมากตัวนี้คันนี้นะครับระบบเบรกเนี่ยจะเป็นดิสสี่ล้อเลยนะมี เอ บี เอส ให้ด้วยมีระบบกันเบรกเนี่ยหลาย option มากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันว่ารถคันนี้มีชนหนักชนน้อยหรือไม่ชนเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเราเริ่มจากฝากระโปรงกันเลยนะครับฝากระโปรงอันนี้นะครับเอาเล็บจิกไปเนี่ยซีลยางจากโรงงานเนี่ยยังเป็นซีลเดิมเอาเล็บจิกเข้าไปยังนิ่มยังไม่สู้นิ้วนะกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันยังเป็นรอยแล้วก็สักพักมันจะหายไป มันจะคืนตัวกลับมาอันนี้คือซีลเดิมจากโรงงานน็อตหัวน็อตเนี่ยไม่เคยขัน แกะ service เลยสติกเกอร์มอกอันเนี้ยเดิมจากโรงงานนะไม่เคยซื้อใหม่มาติดอันเนี้ยติดเดิมๆจากโรงงานเลยฝากระโปรงอันเนี้ยเดิมของเดิมจากโรงงานต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคาน รับกันชนข้างหน้านะเดี๋ยวตั้มให้ดูคานอันเนี้ยยังมี อาร์ เอช ข้างขวาย่อมาจากข้างขวานะก็ยังเดิมนะอ่ะเราไล่มาดูเลยฝั่งนี้ แอล เอช ข้างซ้ายก็ยังเดิมอยู่นะอันนี้คานเดิมจากโรงงานเรามาดูแก้มฝั่งซ้ายกันแก้มฝั่งซ้ายมาดูน็อตกันนะไม่เคยแกะหรือเปล่าน็อตอันนี้ก็ไม่เคยแกะเลยนะครับสวยๆเลยเดิมๆจากโรงงานแห้งๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันฝั่งขวาเหมือนฝั่งซ้ายเลย เดิมๆยังมีเลขสัญลักษณ์เนี่ยเลขสี่อยู่สองฝั่งเลยสองหัวเลยแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรง คานหน้าเดิมครับเครื่องยนต์เนี่ยเฮียตั้มจะเน้นเสมอเพราะว่าเครื่องยนต์ถ้าพังขับไปไม่ถึงจุดหมายถ้ารถมีตำหนินิดหน่อยทำสีแต่เครื่องยังใช้ได้ขับถึงจุดหมายแน่นอนเฮียตั้มเลยเน้นเรื่องเครื่องยนต์เป็นหลักถ้ารถ modify มาดัดแปลงเครื่องมาเฮียตั้มจะไม่รับซื้อทุกกรณีนะครับเพราะว่าเวลาออกไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเราขอแบบยังไม่เคย service ดีกว่าอันเนี้ยเฮียตั้มจะมั่นใจกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มี service หรือเปล่าอ่ะเรามาดูกันเครื่องนะเฮียตั้มให้ดูง่ายๆก่อนเลยเครื่องเนี่ยน้ำมันไม่เคยมีเยิ้มนะซีลไม่เคยมีปิ้นออกมาซีลมันจะอยู่ระหว่างสีดำกับสีเงินตรงนี้อันเนี้ยไม่เคยมีซีลปิ้นออกมาเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยแกะฝามาทำไม่เคยแกะเครื่องมาทำน็อตยังเป็นน็อตเดิมทุกตัวจากโรงงานอันนี้สบายใจได้ว่ารถของเฮียตั้มคันนี้ไม่เคย service เครื่องความร้อนไม่เคยขึ้นเยี่ยมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุด point สำคัญนะสำหรับช่วงล่างอันเนี้ยถ้ารถมีกับไม่มีเนี่ยแตกต่างกันเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตากล้องลงมาหน่อยใต้นี้คนเห็นไหมใต้นี้นะครับอันเนี้ยเขาจะเป็นเหล็กกันพวกเศษหินเวลาเราขับรถเนี่ยกระเด้งเข้าห้องเครื่องถ้าตัวเนี้ยไม่มีนะครับหินจะกระเด้งเข้าห้องเครื่องทันทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าหินอันนั้นอะเล็กหรือใหญ่จะไปทำอะไรในห้องเครื่องให้พังหรือเปล่าถ้ามีตัวนี้เขาจะกันแล้วเขาจะดีดไปข้างหลังเลยออกไปข้างหลังเพื่อไม่ให้เข้าห้องเครื่องตัวนี้สำคัญนะอันนี้ของเฮียตั้มมีจากโรงงานอันนี้สำคัญคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูประตูฝั่งคนขับกันว่ามันจะเดิมหรือว่าจะมีการไขน็อตซ่อมทำสีหรือถอดเปลี่ยนหรือเปล่ามาเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูประตูบานแรกกันนะครับบานคนขับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยประตูเฮียตั้มเอา มือจิกเข้าไปนะตรงซีลประตูซีลเดิมเลย ประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะเดิมแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตกันว่าน็อตประตูเนี่ยเคยมีการไขมาทำสีหรือเปล่าชนหนักหรือเปล่าประตูน็อตเดิมนะไม่เคยมีร่องรอยการไขนะประตูเดิมจากโรงงานเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับว่าเม็ดอาร์คเนี่ยจะเดิมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะเฮียตั้มให้ trick ไปนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าประตูเนี่ยมันไม่เคยเกิดการซ่อมแซมเนี่ยไม่เคยการถอดมาเนี่ยแน่นอนตรงเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนแต่ว่าเราดูให้สบายใจดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันเดิมอยู่แล้วแหละ ง่ายๆเลยเพราะประตูข้างหน้ามันไม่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 เคยมีการชนยังไงประตูตรงเนี้ยมันก็ยังชนไม่ถึงแน่นอนประตูเดิมนะซับในตรงนี้เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูด้านหลังคนขับกันประตูเดิมนะครับซีลเดิมน็อตไม่เคยมีขยับหรือเปล่าน็อตไม่เคยมีขยับเหมือนเดิมครับเช่นเคยสวยๆแบบนี้เลยนี่ ดูอันนี้หน่อยเม็ดอาร์คประตู เดิมทุกจุดเฮียตั้มอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าประตูตัวเนี้ยถ้าประตูรถมันไม่เคยมีการทำมาก่อนนะไม่เคยถอดออกมาก่อนเนี่ยยังไงยังไงข้างในมันก็ต้องเดิมแน่นอนนอกเสียจากรถโดนตัดต่อมาอันเนี้ยเราก็ต้องดูให้ลึกอีกนิดนึงแต่เนี้ยถ้ารถตัดต่อเฮียตั้มจะไม่ซื้อแล้วเพราะมันโอนไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันมาเลยฝาท้ายดำๆมืดๆอย่างนี้มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะฝาท้ายอ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ฝาท้ายดูง่ายหน่อยฝาท้ายเนี่ยเรามาดูน็อตว่าเคยมีแกะหรือเปล่าฝาท้ายน็อตเดิมจากโรงงานน็อตเดิมนะ ซีลไม่ต้องพูดถึงซีลเนี่ยเดิมแน่นอนซีลนี้เดิมแน่นอนเอาเล็บจิกไปนี่รู้เลยสวยๆโอเคประตูหลังเดิมนะครับ เอาเรามาดูประตูบานที่สี่กันประตูเดิมเหมือนเดิมสวยๆน็อตไม่มีขยับแน่นอนสวยๆอาร์ค เอาให้ดูกันแบบเห็นๆไปเลยเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างนะ แต่ตอนนี้จะเริ่มไม่เดิมแล้วเพราะถอดดูกันเนี่ยยางเริ่มจะไปแล้วอ่ะโอเค ลุ้นบานสุดท้ายกันว่าบานสุดท้ายจะเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรให้ลุ้นกันนะครับบานสุดท้าย นั่นไงนั่นไงนั่นไง บานสุดท้ายก็เดิมน็อตไม่มีขยับนะสวยๆเม็ดอาร์คไม่ต้องพูดถึง เดิมอยู่แล้วครับ สรุปประตูทุกบานนะครับเดิมหมดอ่ะเราเปิดประตูข้างในกันมานะครับข้างในที่เราเปิดมาเนี่ยเราจะเจอคำว่า Pajero Sport นะครับเป็น Welcome Light ให้เราเลยนะสวยนะตัวนี้มีเฉพาะ Pajero พอเราเห็น Welcome Light ที่ขึ้นว่า Pajero Sport แล้วครับอันนี้ก็ประทับใจแล้วประทับใจกว่านั้นกับที่เฮียตั้มบอกว่าพิเศษยังไงเบาะครับเบาะตัวนี้มันจะออกเป็นสีแดงๆอมม่วงๆอันเนี้ย ไม่ใช่แค่ความสวยงามนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดมาให้สีเนี้ยมันสะท้อนความร้อนออกจากภายในรถด้วยนะส่วนใหญ่ตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีดำเป็นเบาะหนังสีดำแต่ตัวเนี้ยเขาทำมาเป็นสีนี้เพื่อให้มันสะท้อนความร้อนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแสงแดดเนี่ยออกจากนอกรถเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะอุ่นกว่าถ้าเทียบกับตัวที่ไม่ใช่สีนี้นะจะเป็นเบาะหนังสีดำธรรมดาตัวนั้นจะร้อนกว่าเพราะเขาไม่มีเทคโนโลยีอันนี้มาให้นะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดหลักๆในตัวรถรุ่นนี้เลยนะ Elite ตัวนี้เลยนะครับอ่ะโอเคเฮียตั้มขึ้นมาแล้ว ตัวนี้เบาะจะเป็นปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะแปดทิศทางแบรนด์ค่ายยี่ห้ออื่นถ้าเทียบกันยังไม่เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะอันนี้ Pajero เนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดตัวนี้มาให้อย่างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากขวามือของเฮียตั้มนะครับขวามือเนี่ยอันแรกจะเป็นตัว Energy Start Stop ก็คือง่ายๆก็คือสตาร์ทรถนั่นแหละนะครับถอยลงมาเนี่ยจะเป็นตัวที่เขียนว่า off เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเป็นระบบการลื่นไถลตัวเนี้ย Pajero จะมีให้เฮียว่าทุกรุ่นนะถ้าเป็น generation นี้แล้วเขามีให้หมดนะครับเป็นตัวการลื่นไถลนะถ้าถัดลงมาเนี่ยที่เป็นตัว P เนี่ยเขาจะเป็นเซนเซอร์โซน่าเอาไว้ถอยจอดเข้าซองหรือว่าเราจะเลี้ยวมุมอับเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ให้อย่างที่เฮียตั้มบอกไปเริ่มแรกเลยที่มันมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าหกจุดข้างหลังอีกหกจุดเนี่ยเขาให้มาครบมากๆนะเฮียว่าค่ายอื่นยังมีให้ไม่เท่านี้เต็มที่ก็หน้าสี่หลังสี่ได้แค่แปดแต่เนี่ยมาให้สิบสองอันเลยเยี่ยมมากนะราคาก็ไม่แพงด้วยถัดมาอันนี้ครับที่เฮียตั้มบอกว่าคันนี้มีกล้องส สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยตัวนี้ช่วยได้มาก เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติให้เวลาเราเซตไว้ว่ารถคันนี้กับรถเรากับรถข้างหน้าเนี่ยให้ห่างระยะกันเท่าไหร่ พอมาถึงระยะถ้าเรายังไม่ได้เบรกเขาก็จะเตือนและเขาก็จะช่วยเบรกให้เราพร้อมกับลดอัตราความเร็วเครื่องให้เราด้วยนะครับ อันนี้เฮียคิดว่าปลอดภัย เดี๋ยวเราขึ้นมันอีกนิดนึง ตัวนี้จะเป็นปรับกระจกนะสี่ทิศทาง กระจกมองข้างสี่ทิศทางเลย พร้อมกับพับกระจกให้ด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เวลาเราดับเครื่องออกจากรถแล้วเราล็อกรถเนี่ยตัวนี้กระจกเขาจะพับเก็บให้เราอัตโนมัติอยู่แล้ว อำนวยความสะดวกได้ดีมากๆเลยนะ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้าเรือนไมล์กัน เรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเข็มวัดรอบ เข็มวัดไมล์สไตล์สปอร์ตแบบปาเจโร่เนี่ยแหละ สวยๆแบบนี้นะ หน้าจอเนี่ยเขาก็จะปรับได้หลายแบบ ดูอัตราการเร่ง อัตรากินน้ำมัน รถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว อันนี้ครับเขาจะเป็น onboard บนนี้ให้เราเลยนะครับ อันเนี้ยให้มาเนี่ยไฮเทคละ เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงที่พวงมาลัย พวงมาลัยตัวเนี้ยเป็นหนัง เป็นหนังแท้นะครับ หุ้ม หุ้มหนังแท้ให้ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเปิดเสียงวิทยุปรับเสียงเบาเสียงดังได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกล้อง อันนี้สำคัญนะ ตัวเนี้ยเอาไว้เวลาเราปรับดูกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวาเนี่ยเราปรับดูตรงนี้ได้เลยว่าเราจะดูมุมไหนก่อนเวลาเราเลี้ยวจอดเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับ สามารถเราดูรอบคันได้เลยว่ามันเบียดอะไรไปไหมมันพ้นไหมมันห่างเท่าไหร่ ตรงนี้ดูตรงนี้ได้เลย อันเนี้ยแบรนด์อื่นยังไม่มีนะ ตัวนี้จริงๆแล้วแบรนด์อื่นยังไม่มีให้นะ มีเนี่ย Pajero Sport เนี่ยมีให้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างขวากัน ข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตล็อกความเร็ว เราพูดง่ายๆว่าเซตล็อกความเร็วรถแล้วกันเนาะ เป็น safety อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นเมนูลิงก์กับ onboard ว่าเราจะดูอัตราการสิ้นเปลืองความเร็วรถน้ำมันวิ่งได้เท่าไหร่ เรากดเซตตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค หลังจากพวงมาลัยไปเราเห็นบวกลบไหมครับ บวกลบอันเนี้ยก็จะเป็นเขาเรียก paddle shift นะครับ เอาไว้เวลาเราไม่อยากขับออโต้เราจะขึ้นเขาหรือว่าเราอยากจะแซง เราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย เขาเรียกว่าการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตนเองอ่ะพูดง่ายๆเนาะเอาเอาเข้าใจง่ายว่าการเปลี่ยนเกียร์ด้วยของเราเองอ่ะฝั่งซ้ายก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนต่างๆนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับอันขวาก็เหมือนกันครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวอยู่ข้างขวามือเราก็เป็นปกติของรถญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับแล้วมาดูกันนะครับจอเนี้ยความกว้างของเขาเนี่ยหน้าจอเนี่ยแปดนิ้วเลยนะ ก็ถือว่าหนึ่งฝ่ามือเราเลยใหญ่ๆนะครับจอจะเป็นทัชสกรีนทั้งหมดนะครับจะมีระบบนำทางนะครับมีคือเอาง่ายๆตรงเนี้ยทุกอย่างที่รถระดับเนี้ยควรจะมีเขามีให้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเฮียตั้มให้ดูอันนี้จะเป็น Navigator นะครับอ่ะ Navigator มาครับระบบบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธนะกับโทรศัพท์นะครับอ่าอ่าตรงนี้ครับเปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นใส่ ดี วี ดี ได้นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาดูแบบไหนกล้องถอยเขาดูแบบไหนเดี๋ยวเฮียตั้มเปิดให้ดูนะเฮียตั้มเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับกล้องนะครับจะเป็นสามร้อยหกสิบองศาอันแรกเนี่ยเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่า Bird Eye View แล้วกันมองจากมุมสูงมารอบเราจะเห็นรอบคันเลยว่ารอบคันเนี้ยรอบรถเราเนี่ยมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างอันนี้เป็นกล้องถอยหลัง standard ค้าอยู่แล้วคราวนี้เดี๋ยวเฮียตั้มจะให้ดูว่าสามร้อยหกสิบองศามันมีตรงไหนบ้างเมื่อกี้ที่เฮียตั้มบอกว่ามันมีกล้องข้างหน้าด้วยใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเฮียตั้มเปิดให้ดูอันนี้ เป็นกล้องฝั่งซ้ายนะครับ เรามองข้างได้ว่ามันจะชนฟุตบาทไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นชัดเลย อันนี้กล้องฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยครับ อันนี้เฮียตั้มขับให้ดูเลยนะ เราก็จะเลี้ยวตามนี้เลย เราก็จะดูว่า รถเลี้ยวไปทางไหน มันมีอะไรกีดขวางเรามั่งไหม ถือว่ากล้องคันนี้ให้มาเต็มๆจริงๆ เนี่ยครับที่เขาเรียกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอ่ะเดี๋ยวเราลงมาถัดลงมา เรามาดูคอนโซลควบคุมความเย็นกันดีกว่าว่าเขามีอะไรให้มาบ้าง คอนโซลนะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ ปรับความเย็นแยกอิสระ ก็คือฝั่งคนนั่งอยากเย็นอยากร้อนเราปรับตรงนี้เองได้เลย ฝั่งขวาคนขับอยากจะร้อนอยากจะเย็นเราปรับเองได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าให้ความเป็นส่วนตัวแก่ทุกๆคนได้เลยอ่ะเดี๋ยวถัดมาตรงนี้ก็เป็นคอนโซลปรับอุณหภูมิต่างๆนะครับ Air Mode นะครับ เราก็จะกดเอาว่าจะให้ทิศทางลมออกมาทางไหนเข้าเราเลยหรือลงเท้าด้วยหรือจะออกก็หน้ากระจกตรงนี้เราปรับได้ตามสบายนะครับ ตรงนี้ก็ทั่วไปเลย ตรงนี้ก็ล็อกอากาศแค่ในรถเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไล่ฝ้าหน้าหลัง auto ตัวนี้ก็เป็นการปรับแอร์ auto ไปอันนี้ก็เป็นปุ่มปิดดับแอร์นะครับถัดลงมานี่ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าไฟขอทางกันนะครับให้จุดไคลแม็กมันอยู่อันสุดท้ายนี่เองครับ จุดไคลแม็กตัวนี้นะรถน้อยคันนะ จะมีต้องเป็นรถ วี ไอ พี เท่านั้นนะเฮียตั้มบอกเลยนะครับ ตัวนี้อันแรกนะเขาเขียนว่านาโนนาโนตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในรถนี้ให้เลย กรองกลิ่นในรถได้ด้วย แต่ก็ถามว่าหายไปไหม ถ้าเราเอาทุเรียนเข้าไปก็ไม่หายหรอกแต่ว่ามันก็น้อยลง แต่ฝุ่นสมมุติว่าเรามีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ย อันเนี้ยฝุ่นเนี่ยมันจะหายไปสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่หายหมด แต่ว่าเขาจะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เราได้เลยนะครับ อันเนี้ยเขาใส่ใจมาก ไคลแม็กมากๆ ตัวเนี้ยมีเฉพาะ Pajero ตัว Elite นะ ปี สิบแปด ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะมีให้นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ถัดมาตัวนี้เขาเรียกว่าระบบเตือนมุมอับแล้วกันเนาะเอาง่ายๆ ก็คือสมมุติว่าเราจะเลี้ยวรถซ้ายหรือขวาแล้วมันมีรถมาข้างๆเนี่ยเขาก็จะเตือนก่อนเราจะเลี้ยวว่าเอ้ยพี่ๆข้างๆมีรถมาแล้วนะซ้ายมีนะระวังหน่อยนะ ขวามีนะระวังหน่อยนะ อันเนี้ยเอาคุยแบบเอาเข้าใจกันง่ายๆเนาะถัดมานะครับอันเนี้ยก็คือแอร์หลังกดควบคุมแอร์หลังเราเปิดแอร์หลังคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแอร์ให้กี่จุดนะอันนี้เฮียตั้มเปิดแล้วถัดมานี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะที่จุดบุหรี่ได้นะครับเกียร์ตัวนี้นะเป็นเกียร์แปด speed เอาพูดภาษาชาวบ้านก็คือมีแปดเกียร์แล้วกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้าเกียร์หกเกียร์ ตอนนี้ค่ายอื่นมีแค่หกเกียร์ แล้วถามว่าเกียร์มากเกียร์น้อยเนี่ยมันต่างกันยังไง เกียร์มากเกียร์น้อยเนี่ยแน่นอนครับประหยัดน้ำมัน สอง การขับเนี่ยระหว่างรอยต่อของเกียร์เนี่ยมันจะ smooth ขึ้น เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยช่วงจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์เขาอันนี้จะ smooth มากนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะถัดมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าละถัดลงมานะครับอันนี้จะเป็นที่วางแก้วให้นะครับเขาจะมีให้สองจุดนะแก้วอันนี้แก้วใบนี้ครึ่งลิตรเอาง่ายๆครึ่งลิตรเดี๋ยวเฮียลองใส่ให้ดูโอเคก็พอดีครึ่งลิตรนะถ้าใส่สองอันก็จะพอดีกันก็จะไม่เบียดกันนะครับก็สวยงามอยู่โอเคที่เก็บของกันนะว่ามีอะไรบ้างที่เก็บของอ่ะเขามีให้สองชั้นนะที่เก็บของชั้นแรกเนี่ยอาจจะวางพวกเหรียญวางอะไรได้นะครับแต่ว่ามันถอดออกได้นะออกได้ข้างในก็จะเป็นใหญ่อยู่นะฝ่ามือนึงเก็บของได้เยอะอยู่แล้วก็จะมีที่ชาร์จมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้ หนึ่งที่มีปลั๊กเสียบสายไฟได้เลยนะ อันเนี้ยเอาไว้แคมปิ้งได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะเอาไว้แคมปิ้งไว้อะไรได้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเบาะผู้โดยสารแถว สอง กันนะ เดี๋ยวเฮียตั้มพามาดูข้างบนนี้ก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างนะครับ กับตัว Pajero Elite ตัวนี้นะสเปคเนี้ยแต่ตัวเก่าที่ไม่ใช่ Elite ที่ส่องกระจกเนี่ยจะไม่มีไฟ แต่ตัวนี้จะมีไฟมาให้จะมีเขาแถมมีไฟมาให้แล้วเขา add มาให้แล้วในนี้นะครับสองฝั่งเลยฝั่งคนนั่งด้วยนะครับก็จะมีไฟมาให้ อันเนี้ยคือเขาใส่ใจมาให้แล้ว ตัวเก่ายังไม่มียังไม่มีไฟมาให้นะครับ มาพร้อมกับที่เก็บตรงกลางคอนโซลกลางข้างบนก็จะเป็นที่เก็บแว่น หนึ่ง อัน พร้อมกับไฟส่องแผนที่นะครับสองอัน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าจะใหม่จะสดแค่ไหน อ่ะ เรามาแถว สอง กันแล้วครับ เบาะแถว สอง เหมือนกันนะ เป็นสีเดียวกันกับเบาะข้างหน้า สะท้อนความร้อนจากแสงแดดเหมือนกันนะครับ เบาะหลัง ขึ้นมาก่อนเนี่ยอันดับแรกเลย เขาให้ที่จับมาสำหรับคนสูงอายุ หรือว่าทุกๆคนแหละ เวลาจะขึ้นรถตัวเนี้ยเฮียถือว่าดีนะเขาให้มาเราก็ดึงขึ้นแบบง่ายๆขึ้นมาเลยปุ๊บ อ่ะโอเค ตอนนี้เฮียมานั่งบนรถแล้ว รถคันนี้เบาะแถวสองเนี่ยมีแอร์ให้ด้วย เดี๋ยวไปดูว่าจุดหลังมีด้วยหรือเปล่า แต่ว่าถือว่าเขาให้มาเนี่ยคำนึงถึงผู้โดยสารทุกคนที่นั่งในรถคันนี้นะ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีที่พิงแขนที่พิงแขนก็โอเคดีแขนเราเนี่ยแหละวางได้ไม่เมื่อยเราก็พิงได้ ก็มีกระจกขึ้นลงปกติทั่วไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจอกลางกันนะครับว่าใหญ่แค่ไหนจอกลางเนี้ยจากโรงงานนะ ติดตั้งจากโรงงานมาเลย แยกอิสระดูจากข้างหน้าข้างหลังได้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จอเนี้ยใหญ่กว่าจอหน้าแน่นอน เล่นได้ทั้ง ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับอันเนี้ยใช้ได้แน่นอนนะครับอันนี้เราแยกดูได้เลยเวลาเรามีลูกเด็กเล็กแดงอยากดูการ์ตูนเราก็แยกกันตรงนี้ได้เลย ข้างบนตรงนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็นความเร็วลมของแอร์ครับตัวเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆอ่ะบางทีอาจจะไม่มีก็จะควบคุมทิศทางลมแอร์เนี่ยเฉพาะแค่ข้างหน้าเขาก็จะมาเป็นคน control เองแต่ตัวเนี้ยเขาให้เบาะแถวสองเนี่ย control เองได้เลยจะได้ไม่ต้องไปรบกวนสมาธิของคนขับรถข้างหน้านะครับมีไฟส่องสองจุดเหมือนกันอ่าให้มาแบบนี้ก็ถือว่าครบนะตัวนี้ถือว่าครบมากเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสุดท้ายกันนะครับว่ามี option อะไรบ้างสิ่งอำนวยความสะดวกเขามีมากแค่ไหนเท่าข้างหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เฮียตั้มมานั่งอยู่ในแถวสามของรถ Pajero แล้วนะครับแถวสามเนี่ยถามว่านั่งสบายไหมสำหรับผู้ใหญ่เฮียตั้มว่าได้ถ้านั่งทางไกลเนี่ยได้สักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยต้องลงมามายืดเส้นยืดสายหน่อยเพราะว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากหรือก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับแต่ว่าเขาก็ทอนให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นก็จะมีที่วางแขนให้ตรงนี้มีที่วางแก้วให้สองใบนะแก้วครึ่งลิตรได้สองใบนะครับก็ถือว่าโอเคพิงได้มีสายชาร์จตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดตรงฝั่งคนนั่งนะครับคนนั่งหลังฝั่งขวามีให้อีกหนึ่งจุดก็ถือว่านั่งได้ถ้าเด็กนั่งสบายแต่ผู้ใหญ่โตหน่อยก็จะอาจจะเมื่อยนิดนึงนะมีแอร์แถวสามมาให้ด้วยนะก็อย่างที่เฮียตั้มบอกว่าคันนี้คนนั่งหน้านั่งกลางนั่งหลังเนี่ยได้แอร์หมดทุกคนไม่ร้อนอันนี้สะดวกสบายเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าเฮียตั้มพับเบาะไปแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะจุของได้เยอะหรือเปล่าแต่ว่าเฮียตั้มพับแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใหญ่แค่ไหน อันนี้คือเราพับเบาะแถวสามมาแล้วนะ ถือว่าใหญ่กว้างเลย เก็บของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้ดีเลย กว้างมาก รถสวยๆแบบนี้นะครับ ตอนอยู่ป้ายแดงเนี่ยราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะ แต่ตอนนี้อยู่กับเฮียตั้มเนี่ยเหลือแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะเป็น Pajero Sport นะครับ ตัว Elite ตัวโฉมแรกนะ คันนี้ได้การันตีโครงสร้างระดับ ห้า ดาว ตัวเครื่องก็ ห้า ดาวนะครับ ใครสนใจรีบเข้ามาทักกันนะครับ รีบมาคุยกันนะ มี warranty อะไรให้อีกมากมายนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเฮียตั้มจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปแล้วนะครับ